วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง camshaft กันนะครับ หลายๆคนถามว่า camshaft นะครับ เราผลิตกันยังไง เราทำกันยังไง เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับ ก็อันเนี้ยผมจะใช้ cam ดิบนะมาเจียนะครับ ใครจะซื้อก็มีจำหน่ายนะครับ คือ cam ดิบเนี่ยคือเราสามารถขึ้นงานเจียมือเลยก็ได้นะครับ หรือ เอาไปปรับมือหรือใช้แท่นชอแท่น manual ได้นะครับ แต่สำหรับที่เรานะครับ ใช้ CNC ในการเจียนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ตัวเลขนะครับ หรือมีตัวเลขมานะครับ หรืออยากบิด อยากทำให้มันสมบูรณ์นะครับ มาดูว่าเราทำไงครับ อันนี้เราก็จะใช้โปรแกรมนะครับ ในการ ทำ camshaft นะครับ เราก็สามารถบิดได้ไงเห็นไหมเห็นไหม เราจะบิดไปกี่องศานะครับ เราสามารถใส่ตัวเลขได้เลยนะครับ จะไป เปิด กี่องศาสั่งได้หมดนะครับลิฟต์ยกเท่าไหร่สั่งได้หมดนะครับ แล้วก็ใช้ CNC นะครับ ในการออกแบบนะครับ แล้วก็ในการกำหนดองศา camshaft นะครับ เมื่อทำโปรแกรมเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องเจียกันว่ามันทำงานยังไง ไป let's go ที่เราจะพามาดูวิธีการเจียนะ หลังจากที่เราทำโปรแกรมกันไปแล้วนะครับ ก็อันนี้ผมจะใช้ cam ดิบมาเจียนะ cam ดิบเพื่อนๆสามารถหาซื้อได้นะ หรือสั่งที่ผมก็ได้มีนะ เบี้ยวมันหนาๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจียใช้เวลานานแค่ไหน มา let's go ดูนะ ดูการทำงานของมันนะ เร็วปะตอนนี้จะเป็นเครื่องเจีย CNC นะครับสำหรับ ใช้ เจียแคมหรือเจียงานกลมหรือเจียงานองศาได้ทุกประเภทนะ สนใจสั่งซื้อได้นะ มีขายนะ ก็ อันเนี้ยมีทั้งหมด 3 แกนนะครับ ก็มี x y แล้วก็มีแกน C ที่สามารถปรับองศาได้ อยากได้แคมกี่องศานะครับ สามารถสั่งได้ตามสั่งนะครับ ก็มาดูการทำงานของหน้าเครื่องนะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นบอก องศาครับในการเจียนะครับ อันนี้มันจะค่อนข้างเร็วเพราะผมใส่ฟีดเร็วนะ ต้องการงานที่ออกมารวดเร็วนะเพราะว่าเจียแคมตัวหนึ่งผมใช้เวลาไม่กี่นาทีครับไม่เกิน 3-4 นาทีนะครับ ได้แคมหนึ่งตัวนะครับ ก็เดี๋ยวดูการทำงานของมันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เบี้ยวไอเสียเสร็จแล้วนะ ต่อไปเบี้ยวไอดีนะครับ เราลุยกันแบบแรงๆเลยครับ เราต้อง ให้งานออกมารวดเร็ว แล้วก็ได้คุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้สังเกตนะ งานแคมที่ผมเจียน่ะ อยู่กับที่นะ แคมมีหน้าที่หมุนอย่างเดียวนะครับ หมุนหาองศาอย่างเดียวนะครับ หินนะครับ หินจะวิ่งเข้าหางานนะครับ จะไม่เหมือนเครื่องเจียทั่วๆไปนะ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะ อันนี้หินจะวิ่งเข้าหางานนะครับ เพราะฉะนั้นงานที่มันอยู่กับที่ครับ มันจะได้ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ control ที่ผมใช้ครับเป็น control GSK นะครับนี่ control GSK นะครับ หลายๆคนไม่กล้าใช้นะครับ แล้วคอยดูนะครับ การทำงานของมันนะครับ อันนี้เจียเก็บบากลูกปืนนะครับ เพื่อนๆถามว่า control GSK นะครับเวลามีปัญหาทำยังไงอะไรหายากไหมไม่ต้องกลัวครับ ผมรับประกันครับผมมี control ขายนะครับสามารถ service ให้ด้วยนะครับอะไรสั่งที่ผมได้นะครับนำเข้าตรงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะหาอะไรไม่ได้นะครับมีทุกชิ้นนะครับที่เป็น control GSK นะครับ อันนี้เราก็ผมให้มันกลับไปกรีดหินเพื่อที่จะมาเก็บนะครับเก็บรายละเอียดหน้างานนะครับ ให้ผิวมันเงาครับอันนี้เราสามารถเลือกผิวได้นะว่าจะให้เงาแค่ไหนนะครับให้เนียนแค่ไหนนี่ตอนนี้ผมเก็บองศานะมาดูองศาหน้าเครื่องนะครับ นี่นะครับ องศาที่เราใช้นะครับเจียไปกี่องศาเห็นไหมครับมันจะค่อยๆลินไปเลยนะครับ จนครบ360องศานะครับแล้วก็เริ่มใหม่นะครับเห็นไหมครับ ค่อนข้างละเอียดครับคุมงานได้แบบ หลัก0 จุดไมครอนนะ ไม่อยากจะโม้นะครับ อันนี้เก็บเบี้ยวไอเสียเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเก็บเบี้ยวไอดีนะครับ เรียบร้อยครับ ได้แล้วครับแคม1ตัวครับเดี๋ยวเอามาดูงานกันนะครับ อันนี้เป็น เจียสดๆนะไม่ถึงแป๊บเดียวประมาณ4 นาทีกว่าได้มั้ง นี่ดูผิวดูผิวไม่อยากจะโม้นะครับ ดู เงาเวฟนะฮะสวยจัดนะครับ จากแคมดิบอะใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีอะ 3-4 นาทีอะ ออกมาเป็นแคมเจียเงี้ยแล้วแม่งองศาสั่งได้ด้วยต่อไปเพื่อนๆวัยรุ่นสั่งทำแคมสั่งได้เลยว่าอยากได้องศาเปิดปิดเท่าไหร่จัดให้ได้ CNC 100% ครับ
เป็นคนเดินดิน oh yeah ชอบแค่อยู่จริงๆ everything is oh yeah ก็ผมทำจริง no cap โยกันเปิ้นช้าๆ everybody oh yeah สุดท้ายต้องโดนลอย